ลูกค้าได้ให้โจทย์เป็นการจำกัดงบกับเรามาเหมือนเดิม เราจึงออกแบบให้เลือกใช้เป็นหลังคาไซส์ M นะครับที่ มันอาจจะไม่ได้ซ่อนแผ่นซ่อนรางขนาดนั้นนะครับแต่ก็คุณภาพ มันแน่นอนอยู่แล้วเมทัลชีท พี ยู เนี่ยมีค่อนข้างมากมายหลากหลายนะครับหรือที่เราเห็นโดยปกติก็คือจะเป็นลายเรียบๆท้องเรียบๆเลยแต่หลังนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นลายกลีบบัวในส่วนของก่อนที่เราจะส่งงานให้คุณลูกค้าเนี่ย เราจะมีการทำการ test น้ำในทุกๆหลัง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเต็กแสงจาก DMTcons นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้างาน A Living เพชรเกษมอ้อมใหญ่นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยลูกค้าได้ให้เราออกแบบแล้วว่าจ้างได้ต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้าน และก็งานหลังคาหลังบ้านนะครับตีระแนงบังตาทั้งหน้าและหลัง นะครับเดี๋ยวเราตามกันเข้ามาดูเลยดีกว่า ก็สำหรับหลังนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับลูกค้าได้ให้โจทย์เป็นการจำกัดงบกับเรามาเหมือนเดิมเราจึงออกแบบให้เลือกใช้เป็นหลังคาไซส์ M นะครับที่ มันอาจจะไม่ได้ซ่อนแผ่นซ่อนรางขนาดนั้นนะครับแต่ก็คุณภาพ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับหน้างานนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้จะเป็นพื้นดิน ฉะนั้นเวลาจะตั้งเสาได้นะครับเดี๋ยวเราต้องทำ footing เทียมก่อนเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือ footing เทียมนี่นี่ผมปัดให้ดูนี่ เพื่อให้เสาของโครงหลังคาเนี่ยครับมันไป on อยู่บนปูนหรือ footing เทียมที่เราทำขึ้นนะครับส่วน หลังนี้เลือกใช้เป็นเสาแผงนะครับเหล็กใช้ขนาดสามคูณนิ้วครึ่งเหล็กข้างในจะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับ และจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยตีนเสาเราจะทำการหล่อปูนที่ตีนเสาให้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันสนิมกัดกร่อนในภายภาคหน้านะครับเนื่องจากตรงเนี้ยมันเป็นจุดต่อของเพจกับกับตัวเสานะครับอาจจะเสี่ยงในการเกิดสนิมในภายภาคหน้าได้นะครับ ส่วนหลังนี้ครับเลือกใช้เป็นวัสดุหลังคาก็คือเป็น พี ยู นะครับเป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู ฉนวน พี ยู ผมแนะนำอย่างนี้ฉนวน พี ยู เนี่ยครับ ให้ป้องกันความร้อนค่อนข้างดีแล้วก็เสียงเนี่ย จะ drop ลงมาหน่อย จะเงียบกว่าการใช้ พี อี นะครับส่วนท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยทำไมฉนวนมันไม่เต็มมาจนถึงชายนะครับเนื่องจากว่าเราต้องทำการเว้นให้แผ่นเนี่ยยื่นออกไปหน่อยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าในเวลาฝนตกอะครับน้ำอะมันจะย้อนเข้ามาหาฉนวนได้หากเราไม่เว้นนะครับมันจะเกิดการให้ฉนวนเนี่ยมันหลุดล่อนแล้วก็เสื่อมโทรมไวนะครับเราจึงต้องเว้นไว้ลักษณะนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของระแนงนะครับลูกค้าก็ต้องการเป็นสไตล์มูจิ เราก็เลยสอบถามความต้องการลูกค้าก่อนว่าต้องการความ ไพรเวท หรือต้องการแสง ที่เข้ามาค่อนข้างมากลูกค้าก็ให้โจทย์มาว่าต้องการความเป็นส่วนตัวและก็อยากให้ลมและแสงเข้าอยู่บ้างนิดๆนะครับเราจึงเลือกเป็นระแนงหน้าสามนิ้วนะครับเว้นระยะ S เนี่ยระยะความห่างของแผ่นระแนงครับ ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน เหมาะสมแล้วนะครับในลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดต้องการความเป็นส่วนตัวค่อนข้างมากผมก็แนะนำว่ายิงชิดไปเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดอาจจะอยากได้โฟดีๆลมดีๆ มันก็สามารถเว้นได้อยู่ที่ประมาณสามเซนนะครับ ส่วนสีเนี่ย ท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้บัฟนะก็คือว่าท่านอาจจะเคยเห็นสีระแนงทั่วไปอย่างหลังอื่นๆนะครับอาจจะเป็นสีไม้สักทองไม้โอ๊กหรือสีขาวหรือสีดำแต่หลังนี้ด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยต้องการให้มันเป็นสไตล์ Muji หรือมินิมอลนะครับเราเลยจึงได้สั่งผสมสีพิเศษให้มันเป็นโทนนี้โทนเบจ หรือเรียกง่ายๆก็เป็นโทนของไม้บีดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสำหรับลวดลายของฉนวนของ Metal Sheet พี ยู กันเลยนะครับก็คือว่าหลังนี้เนี่ยลูกค้าต้องการที่อยากจะแตกต่างนิดนึงเพราะว่าในในในท้องตลาดเนี่ย ลวดลายของฉนวนของ Metal Sheet พี ยู เนี่ยมีค่อนข้างมากมายหลากหลายนะครับหรือที่เราเห็นโดยปกติก็คือจะเป็นลายเรียบๆท้องเรียบๆเลยแต่หลังนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นลายกลีบบัวนะครับเราก็ได้ออกแบบไฟให้ลูกค้าเป็นลักษณะไฟกล่อง นะครับโชว์โครงเหล็ก เลือกใช้เป็นแสงสีเหลืองเพื่อให้เขารับกับสไตล์ของมินิมอลหรือ Muji นะครับ ส่วนรายละเอียดของระแนงเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ระแนงเนี่ย คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกขนาดของ ไม้ระแนงได้นะครับก็คือเราจะมีให้ตั้งแต่ขนาดหนึ่งนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเลย หนึ่งนิ้วเนี่ยข้อดีของหนึ่งนิ้วก็คือได้อากาศที่โฟได้ลมที่ดีนะครับแต่ความเป็นส่วนตัวการบดบังสายตาอาจจะด้อยลงไปหน่อยนะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นหน้าสามนะครับ หน้าสามเนี่ยก็จะเล่นเรื่องของระยะห่างของระแนงได้มากกว่าหน้าสี่อีกนิดนึงนะครับแต่ที่เหมาะสมจริงๆอ่ะผมก็อยากจะให้อิงเป็นระแนงลักษณะนี้นะครับส่วนความห่างเนี่ยคุณลูกค้ากำหนดได้เลยแจ้งเราได้เลยว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับสไตล์ของคุณลูกค้าแล้วก็จะมีอีกระแนงอีกชนิดนึงซึ่งเราเรียกกันว่าระแนงบานเกล็ดหรือยิงแบบเฉียงๆนะครับ ระแนงบานเกล็ดเนี่ย มันมันก็สวยนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เข้ารับกับสไตล์ของลูกค้าหลังนี้นะครับทางเราก็เลยเลือกใช้เป็นระแนงลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก็จบกันในส่วนของหน้าบ้านแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันในเรื่องของหลังบ้านกันต่อเลยครับ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของงานหลังบ้านแล้วนะครับอ่าหลังคาก็จะเลือกใช้เป็นเมทัลชีตฉนวน พี ยู เหมือนกับหน้าบ้านเลยลายดอกบัวเหมือนกันเลยนะครับออกแบบไฟให้สองจุดแต่หลังบ้านเนี่ยจะใช้เป็นแสงสีขาวหรือ daylight นะครับมีการเดินแปเป็นแปคู่นะครับแล้วก็ในส่วนของก่อนที่เราจะส่งงานให้คุณลูกค้าเนี่ย เราจะมีการทำการ test น้ำในทุกๆหลัง test ยังไงก็คือว่าเดี๋ยวเราให้ช่างของเราเนี่ย หรือ คิว ซี ของบริษัทเรานะครับขึ้นไปบนหลังคาเลยแล้วก็ฉีดน้ำอัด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 เลยจำลองว่าฝนตก ก็คือผ่านไม่มีรั่วแน่นอนหากมีรั่วพบเจอว่ารั่วซึมนิดหน่อยเราสั่งแก้เลยนะครับสบายใจได้เรื่องนี้ครับผมหลังบ้านเนี่ยผมขอเรียกงานของหลังบ้านว่าเป็นงานหลังคาแล้วกันนะครับงานต่อเติมหลังคาแล้วกันเพราะว่าอะไรถึงเรียกว่างานต่อเติมหลังคาโดยปกติเนี่ยงานต่อเติมครัวของเราอะครับ เราจะทำการก่อผนังใหม่นะครับแต่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเนี่ยผนังตัวเนี้ยมันอาจจะดูเนียนๆเหมือนผนังครัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือผนังของรั้วโครงการ นะครับโดยลูกค้าเนี่ยหลังนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งโจทย์ไปตอนแรกนะครับว่าต้องการที่จะประหยัดงบ เราก็เลยออกแบบเป็นการต่อเติมหลังคาแล้วเพิ่มฟังก์ชันก็เป็นการตีรั้วระแนงแบบชิดอย่างนี้ไปแทนแต่โครงสร้างของงานต่อเติมทั้งหมดเราจะไม่นำไปฝากกับรั้วโครงการเด็ดขาดนะครับ ส่วนระแนงเนี่ยก็เป็นลักษณะของระแนงชิดที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับโดยปกติเนี่ย pattern ของเราอ่ะ จะตีระแนงเป็นลักษณะระแนงแนวนอนนะครับแต่อันเนี้ยเพื่อให้มันคงคอนเซ็ปต์ความเป็นมินิมอลความเป็น Muji เราจึงต้องตีเป็นแนวตั้งนะครับ ในส่วนของ งานท่อน้ำทิ้งน้ำดีตรงเนี้ยคุณลูกค้าอาจจะเห็นว่าทำไมมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยมันดูลอยๆไว้อย่างนี้เหรอจริงๆไม่ใช่นะครับหลังนี้เนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นเคาน์เตอร์แบบสำเร็จรูปหรือเคาน์เตอร์อีเกียแหละครับ เราจึงได้ทำการเดินระบบท่อน้ำดีน้ำเสียไว้รอ นี่คือการเดินไว้รอก็คือเราจะต่อเผื่อให้ไว้เลย ส่วน fitting อะไรยังไงให้มันเข้ากับชุดครัวสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเขาจัดการเองนะครับหลังนี้เราเลยเดินไว้รอหมดเลยส่วนบล็อกไฟเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเดินรออย่างนี้จริงๆเนื่องจากว่าหลังนี้ไม่ได้ก่อผนังใหม่นะครับเราเราเราก็ได้มีการคุยกับลูกค้าแล้วว่าเราเราต้องเดินเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นการเดินลอยแต่ไม่ต้องห่วงครับเราเก็บงานให้เรียบร้อย แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของงานปรับพื้นปูกระเบื้องนะครับเนี่ย คุณผู้ชมดูจุดขายของเราเนี่ย ก็คือตรงนี้ก็คือฝา service สแตนเลสที่เราได้ใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้ลูกค้า ก่อนหน้านี้มันจะเป็นฝาพลาสติกกลมๆนะครับท่านท่านผู้ชมอาจจะลองไปดูที่บ้านของท่านตอนนี้เลยก็ได้ว่าลักษณะฝาเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาพอเรามีการปรับพื้นปูกระเบื้องเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นใช้เป็นฝาสแตนเลสให้ลูกค้านะครับส่วนฝาบ่อพักหลังนี้เนี่ย เราไม่ได้ปิดนะครับก็คือว่าหล่อฝาใหม่เป็นปูกระเบื้องขึ้นมาให้เลย มันจะได้ดูเรียบร้อยดูเนียนหน่อย แล้วก็ได้การออกแบบเป็น floor drain ให้หนึ่งจุดนะครับเพื่อว่าเผื่อลูกค้าเนี่ยจะล้างพื้นหรือทำความสะอาดครัวแบบครั้งใหญ่นะครับก็มีไว้ดีกว่าสักหนึ่งจุดก็ยังดี นะครับในส่วนของหลังนี้จริงๆแล้วอ่ะงานเนี่ยเสร็จค่อนข้างเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยังเหลือในขั้นตอนของการเก็บความเรียบร้อยตรงนี้ก็คือท่อน้ำฝนคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าสีมันอาจจะดูไม่เต็มดูด่างๆดู เดี๋ยวเราจะเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบงานให้ลูกค้าครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการปูกระเบื้องของหน้างานนี้เลยครับเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าความสม่ำเสมอระดับความเท่ากันของกระเบื้องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะครับส่วนเรื่องของยาแนวเนี่ย ถ้างานอย่างนี้นะผมบอกเลย คิว ซี บริษัทผมให้ผ่านหมดอะเพราะว่าคนดูมันสม่ำเสมอกันเท่ากันตลอดเกือบทุกแผ่นเลย อย่างเงี้ยคืองานที่ดีนะครับงานที่โอเค ครับผม แล้วเราก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของแท้งน้ำผมอาจจะแนะนำเป็นเกล็ดเพิ่มเติมไปนะครับใน หน้างานนี้ครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยอยู่กันแค่สองท่านนะครับผมก็แนะนำว่าให้เป็นขนาดเจ็ดร้อยลิตรจริงๆมันไม่ต้องถึงก็ได้นะครับจริงๆห้าร้อยถึงหกร้อยก็พอแล้ว แต่ลูกค้าอาจจะมีไปต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆก็อาจจะกักเก็บน้ำไว้ผมก็แนะนำเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบลิตรแต่มันไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบทรงอ้วน นะครับอันนี้เราเลือกใช้ให้เป็นทรงสูงและผมก็อยากจะแนะนำว่าหากลูกค้าต้องการความจุของแท้งเนี่ย สัก เจ็ดแปดร้อย ผมก็อยากจะแนะนำให้เป็นทรงสูงอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ด้วยไม่ไม่ทำให้กินพื้นที่ของเราเยอะอ่ะโอเคนะครับก่อนกลับเดินผ่านตัวบ้านสังเกตเจ้าตัวนี้พอดีนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านนิดนึงนะครับขออธิบายตรงนี้นิดนึงไอ้ฝ้าตรงนี้ครับที่ดูเถอะทะดูก้อนๆเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือชาร์ปน้ำช่องชาร์ปน้ำนะครับหรือที่เก็บระบบท่อของทางบ้านนั่นเองนะครับแต่ ผมมองว่าสถาปนิกของโครงการเนี่ยแก้เกมได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยดูเลยครับก็คือเขาได้เอาไฟ แอล อี ดี Ambient Light ขึ้นไปฝังเพื่อเพิ่มสร้างบรรยากาศ ให้กับตัวบ้านทำให้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าช่องชาร์ปตัวเนี้ยครับมันดูไม่เทอะทะ อ่ามันดูไม่เป็นส่วนเกินของตัวบ้านนะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับว่ามันสร้างบรรยากาศยังไงนะครับทีมงานครับเดี๋ยวปิดไฟให้ผมนิดนึง แน่เป็นไง นะครับตัวนี้ด้วย นี่ มันจะลักษณะนี้จะดูกลืนดูสวยเลยเหมือนกับว่าเขาสร้างไว้ให้ไอ้เจ้าไฟตัวเนี้ย พอดี นะครับสร้างบรรยากาศเดี๋ยวเวลานั่งดูหนังฟังเพลงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วในส่วนของงานต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านสไตล์มูจิแบบประหยัดงบนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับบริษัท DMT Construction รับบริการงานต่อเติมรีโนเวทก่อสร้างบ้านพักอาศัยหรืออาคารพักอาศัยทุกรูปแบบครบวงจรครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้หนึ่งคำคมแคปชั่นไม่รู้แต่แคปหมูเนี่ยไม่เหลือขอบคุณครับ